ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเอาไว้ว่าสิปปัญจะเอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความว่าความเป็นผู้มีศิลปะ ความเป็นผู้ที่ได้รับการอบรมสั่งสมมาดี เป็นเสน่ห์และเป็นมงคลของชีวิตยิ่งนัก บริษัทนีโอเอ็กซิบิตจำกัด โดยดร.จันทรแสงสุวรรณวาว ตกแต่ง ทำงานด้วยความประณีต สร้าง ไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารก็ดี ซิงก์ก็ดี แล้วก็เชฟก็ดีหลายๆอย่าง ทำด้วยความประณีต ช่างเป็นช่างประณีตหล่อหลอมทุกอาทิตย์ ทำงานในห้างเซ็นทรัลบ้าง แมคโครบ้างในยามค่ำคืน เมื่อ2 ทุ่มค่อยเข้าไป4 ทุ่มร้านปิดห้างปิดค่อยทำ สว่างใกล้ๆสว่างออก หล่อหลอมเอาไว้ ทำงานเขาสะอาดนะ อย่าไปหยิบของหยิบอะไรของเขานะ ตั้งใจทำงานให้ดี เสร็จแล้วก็ออกมา ทุกอย่าง มันจะออกมาด้วยความประณีตบรรจงสวยงามเสมอ สวยงามตั้งแต่แรกเริ่ม มีเจ้าหน้าที่ไปวัด มีเจ้าหน้าที่ไปจัด มีเจ้าหน้าที่ไปทำ มีเจ้าหน้าที่ในการวางแบบ คุมงามทุกขั้นทุกตอน แม้กระทั่งหยดสีก็ไม่มี สวยงามโดยตลอด ไม่น่าเชื่อเลยนะ ช่างต่างๆได้รับการฝึกการหัด ฝีมือดี เยี่ยมยอดดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก สมกับฝึกมาดี ดร.จันทรแสงสุวรรณวาว อบรมหล่อหลอม ไม่ใช่อย่างอื่น เพื่อ บริษัทของเราเอง เมื่อบริษัทของเราชื่อเสียงดี ก็ จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น มีคนจ้าง มีคนให้เงิน มีคนดูแลเสียเท่าไหร่ก็ไม่ว่าให้งานเขาดีให้งานเขาเรียบร้อยแก้ไขได้และทุกอย่างเก็บ อุปกรณ์ต่างๆกับบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเศษหินเศษดินเศษปูนเศษทราย เอากลับบริษัทหมดเลย ไม่ปล่อยไว้ให้รกเทอะรก ไม่ทิ้งท่อ และทุกอย่างนั้นเป็นความตั้งใจทำอย่างนี้เป็นประจำสม่ำเสมอ ฝึกหล่อหลอมทุกคนให้ใจใสใจสบาย ทุกวันอาทิตย์ทุกวันพระก็นั่งสมาธิก่อนใจใสกลั่นใจใสเสมอ อยู่กับครอบครัว ก็ให้รักครอบครัว เป็นโรงงานสีขาวปราศจากยาเสพติด สุราก็ไม่มี เหล้าก็ไม่มี บุหรี่ก็ไม่มีทุกคนทำงาน บอกชีวิตว่าทำงานให้ดี ดีกับทำนาดีกับทำไร่เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ไปซื้อที่ซื้อทาง ให้กับตัวเองในวันข้างหน้าเป็นรางวัลชีวิต แม้ในทุกๆวันก็เก็บออมเงินเสมอ ทำเครื่องมือสำหรับเก็บออมเงินทุกวันทุกวัน ปีหนึ่งก็ได้หลาย หลายพันหลายหมื่นบาทเอาเก็บไว้ให้ เป็นรางวัลชีวิตกับพ่อกับแม่เป็นรางวัลชีวิตกับครอบครัวลูกหลานที่อยู่ต่างจังหวัด ขอบุญกุศลที่ ดร.จันทรแสงสุวรรณวาว เจ้าของบริษัท Neo Exhibit พนักงาน Exhibit ทุกคน Neo Exhibit ทุกคน ที่ถูกหล่อหลอมมาดีสมกับเป็นมนุษย์ผู้ประกอบการงานและทำหน้าที่ให้ดีที่สุดดังกล่าวแล้ว จงมีความสุขกายจงมีความสุขใจกลับบ้านก็มีความสุขสบายใจเสมอ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสมหวังดังคิดเสมอนะ